สวัสดีค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ ก็มาอัปเดตงานและคิวฟิล์มใสกันรอยนะคะ แล้วก็จะมาพูดคุยในเรื่องของฟิล์มใสกันรอยนะคะ ติดแล้วเนี่ยมันช่วยอะไรและมันดียังไงนั่นเองสำหรับ Toyota Rocco คันนี้ก่อนเลยนะคะ ก็เริ่มกันจากที่คันนี้เลย คันนี้นะคะ เข้ามาติดเป็นฟิล์มใสกันรอยเกรด TPU แบบทั้งคันเลยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 80,000 บาท เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเกรด 5 ปีนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเกรด 3 ปีเนี่ยราคาก็จะถูกลงมานะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการสะเก็ดหินและรอยขีดข่วนต่างๆ เลย เพราะว่าลูกค้าเนี่ยใช้รถลุยไร่นะคะ Rocco ลุยไร่อ่ะดูจากยางเลยนะคะ นี่ลุยแน่ๆ อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนที่เราติดฟิล์มใสกันรอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเรียบเนียนแบบนี้เลย จะไม่มีขอบแบบนี้เลยนะคะ ใช้เครื่องตัดตามแบบตรงรุ่นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ในส่วนของแก้มนะคะ ฟิล์มใสกันรอยรอบคันติดตรงไหนให้บ้างนะคะ ก็จะแจ้งว่าติดให้สีรถทั้งคันนะคะ ไม่รวมกระจกรอบคันนะคะ จะเป็นสีรถทั้งหมด รวมถึงไฟหน้านะคะ แล้วก็ชิ้นเงาเงาด้านหน้าตรงกระจังหน้าแบบนี้เราก็ติดให้นะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนที่ติดแล้วนะคะ แก้มด้านซ้ายนี้และประตูด้านซ้ายนี้ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบเนียนเหมือนไม่ได้ติดเลยนะคะ ถ้าไม่สังเกตคือจะไม่รู้เลย เราพับขอบยังไงเดี๋ยวเราให้ดู นี่เลยนะคะ อันนี้จะเป็นขอบที่เราพับไว้ด้านในนะคะ แทบจะดูไม่ออกกันเลย สำหรับใครที่ใช้รถเป็นประจำนะคะ ใช้รถหนักๆเนี่ยก็อย่างน้อยก็ติดเป็นสักครึ่งหัวด้านหน้าก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องติดรอบคันก็ได้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ารถแพงๆอยากติดให้มันจบเลยก็แนะนำเป็นเต็มคันแบบนี้เลยนะคะ ราคาสำหรับคันนี้ก็อยู่ที่ 80,000 บาท แต่ว่าจะเป็นตัวเกรด 5 ปี ตัวฟิล์มนะคะจะดีกว่า มีความยืดหยุ่นกว่า self-healing ดีกว่านั่นเอง แล้วก็ไล่น้ำได้ดีกว่านะคะ แล้วก็ตัว 3 ปีถามว่าตัว 3 ปีที่มันถูกลงกว่านี้ สามารถ self-healing ได้ไหมนะคะ self-healing เหมือนกันนะคะ ด้วยความร้อน แต่ว่าอาจจะชาร์จกว่าตัว TPU นิดหนึ่งนั่นเอง ความยืดหยุ่นก็ TPU จะยืดหยุ่นได้ดีกว่านะคะ แล้วก็มีความใสของเนื้อฟิล์มเนี่ยมากกว่านั่นเอง ทนมลภาวะดีกว่าด้วย เราจะพามาดูนะคะ เพราะว่าคิวฟิล์มใสกันรอยตอนนี้นะคะ ก็แน่นๆเลย สัปดาห์นี้ก็แน่นเลยนะคะ มี Toyota Rocco คันนี้ 1 คันแล้วนะคะ แล้วเราก็มีต่อด้วยที่ Benz E220d นั่นเอง รวมถึง Fortuner ด้านนู้นด้วย เดี๋ยวเราไปดู Benz กันก่อนเลยค่ะ โอเคทางนี้ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นเต็มคันนะคะ แล้วก็ต่อมาเรามีการลอกฟิล์มรถเราอยู่ด้วยนะคะ จะพาไปดูอะไรก่อนดี แวะกันที่เบนซ์คันนี้ก่อนเลยนะคะ E220d สำหรับคันนี้นะคะเป็น full option แบบทำทุกโปรแกรมอาจจะไม่ได้ติดฟิล์มใสทั้งอาจจะไม่ได้ติดฟิล์มใสกันรอยแบบเต็มคันก็จริงนะคะแต่ว่าติดเป็นครึ่งหัวแนวปะทะส่วนหน้า ตรงนี้ อันนี้ได้ขัดเคลือบเซรามิกไปให้ก่อนแล้วนะคะเป็นตัวโปรแกรมเซรามิก high gloss กราฟีน high gloss 10H นั่นเองมีการขัดปรับผิวส้มแบบเต็มระบบนะคะ อันนี้เราปรับผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือลงเคลือบ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาเคลือบซ้ำอีกทีนะคะและโปรแกรมต่อไปหลังจากติดฟิล์มหลังจากเคลือบเซรามิกวันนี้พูดผิดผิดถูกต้องขอโทษด้วยนะคะ หลังจากเคลือบเซรามิกเนี่ยเราก็จะไปติดฟิล์มใสกันรอยกันต่อเลยนะคะในส่วนของฝากระโปรงกันชนด้านหน้านะคะกระจังหน้าและไฟหน้าค่ะ สำหรับคันนี้จะเป็นเซต B แนวปะทะด้านหน้านี้เลยนะคะจะมีในส่วนของฝากระโปรงย้ำอีกครั้งนะคะ กันชนหน้าไฟหน้าและกระจังหน้าค่ะ โลโก้เบนซ์ตรงนี้เราก็ติดให้ด้วยอ๋ออันนี้ไม่มีโลโก้ ถ้ามีโลโก้นะคะเราก็จะติดไปให้ด้วยเลย และต่อมานะคะรายการต่อไปเป็นฟิล์มใสกันรอยเหมือนกัน ไปดูภายในกันเดี๋ยวช่างกล้องอยู่ทางฝั่งนี้เลยเดี๋ยวแพทไปขึ้นฝั่งนู้นนะคะ ฟิล์มใสกันรอยภายในนะคะสำคัญยังไงมาดูกันคันนี้นะคะก็ให้ดูริ้วรอยภายใน นี่ ภายในคือเกิดริ้วรอยแบบเยอะมากๆนะคะ สำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราจะมีการติดฟิล์มใสกันรอยเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวถ่ายรูปมาให้ดูว่าก่อนติดและหลังติดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะอันนี้เราใช้เป็นประจำ คนขับเบนซ์ส่วนมากนะคะก็จะวางของตรงนี้แล้วก็กุญแจตรงนี้หรือว่าวางอะไรต่างๆนานาทำให้ Piano Black เนี่ยเกิดริ้วรอยได้ง่ายนะคะแล้วก็ไม่สามารถขัดออกได้เหมือนสีรถนั่นเองแนะนำให้ติดฟิล์มใสกันรอยภายในไปเลยนะคะอันนี้รอยเยอะมากแต่ว่าติดแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะหายไปแล้วก็กลับมาเหมือนใหม่เลย คันนี้จะติดเป็นตรงนี้นะคะ คอนโซลกลางตรงเกียร์เมาส์ตรงนี้แล้วก็หน้าจอ กับเสาด้านข้างเดี๋ยวให้ดูกับเสาด้านข้างเวลาเราปิดประตูนะคะเราใช้กับเสาด้านข้าง เวลามือเราโดนเนี่ย ก็ สัมผัสเต็มๆเลยนะคะตรงนี้ เราจะปิดตรงนี้แหวนนาฬิกาหรืออะไรที่เราใส่ต่างๆนะคะก็สามารถโดนตรงนี้ได้เลย อยากจะให้ดูตรงนี้มากว่าตรงนี้เป็นรอยแล้วนะคะก็แนะนำให้ลูกค้าติดอีกหนึ่งจุดนั่นเอง สำหรับคันนี้ และรายการที่4คันนี้จะทำหลายรายการหน่อย ฟิล์มกันรอยกันแสงซันรูฟนะคะ นี่ สำหรับ e-card คันนี้นะคะก็จะมีซันรูฟ2ช่องจะติดเป็นฟิล์มใสกันรอยและกัน UV ด้วย2ช่องตรงนี้เลยราคาอยู่ที่ 4,500 ต่อบานนะคะสำหรับรถคันไหนที่ HRV CRV นะคะที่มีซันรูฟแต่ศูนย์ไม่ให้ติดหรือว่ารถคันไหนที่มีซันรูฟและศูนย์ไม่ให้ติดเนี่ยก็แนะนำเป็นฟิล์มตัวนี้เลยจะเป็นการติดด้านนอกนะคะช่วยกัน UV กันร้อนได้ด้วยแถมกันรอยได้อีกด้วยค่ะราคาบานละ 4,500 บาท 2 บานจัดโปรเหลือ 7,500 บาทนั่นเอง เป็นฟิล์มเกรด TPU นะคะ สำหรับใครที่อยากทราบโปรแกรมไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะเดี๋ยวแพทเช็คราคาให้กลาง Live สดนี้เลย แล้วก็มีอะไรอีกไหม มีกล้องบันทึกหน้ารถด้วยนะคะเป็นกล้องบันทึกหน้ารถของ Proof นั่นเองทางร้านเรามีกล้องบันทึกหน้ารถขายเหมือนกันนะคะหน้าหลังอยู่ที่ 6,900 บาทฟรีติดตั้งเลยมีฟรี memory card ด้วย คันนี้ก็จะหลายรายการหน่อยนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปคันนู้นต่อละ ไปดูลอกฟิล์มไหมคะเดี๋ยวเราพาไปดูลอกฟิล์ม เดี๋ยวพาไปดู Fortuner ก่อนดีกว่าแล้วก็จบลอกฟิล์ม วันนี้จะมี Toyota Fortuner 2 คันนะคะคันนี้ก็ ติดฟิล์มใสกันรอยแบบเต็มคันเหมือนกันนะคะต่อจาก Toyota Rocco อีกคันหนึ่ง อย่างที่บอกนะคะว่าฟิล์มใสกันรอยสัปดาห์นี้แน่นมากๆเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะจองคิวกันเข้ามาได้หรือว่าทักเข้ามาสอบถามคิวกันก่อนได้เพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยมีคนมาติดต่อจองคิววันจันทร์ไว้แล้วนะคะคิวเนี่ยก็จะรันไปเรื่อยๆเลยสามารถทักเข้ามาจองกันก่อนได้นะคะ เพราะว่าแพทยังมี BM ซีรีส์2ที่ติดรอบคันอีก1คันนะคะสัปดาห์หน้าก็จะยาวอยู่เหมือนกัน สำหรับคันนี้นะคะก็จะติดเป็น ฟิล์มใสกันรอยนะคะเกรด PU 3 ปีสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวแพทเช็คราคาให้ ราคาคันนี้ อยู่ที่ 70,000 บาทนะคะ จะใหญ่กว่า Rocco นะคะอยู่ที่ 70,000 บาท ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะเรามาบอกโปรโมชั่นกันในช่องแชทดีกว่าสำหรับใครที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันดีกว่านะคะ เพราะว่าอันนี้จะมีแถมเคลือบเซรามิกให้ก่อนด้วย ฟิล์มใสกันรอยภายในครบชุดภายในเราติดตรงไหนให้บ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย สำหรับ Toyota Fortuner นะคะติดฟิล์มใสกันรอยภายในเนี่ยจะมีในส่วนของการ ไม่ใช่กันชนคอนโซลกลาง หน้าจอและที่ปรับแอร์นะคะ ทั้งหมดเลย เป็นส่วนที่เกิดริ้วรอยได้ง่ายมากๆเลยนะคะรวมถึงที่ปรับกระจกด้านข้างด้วยใครบอกไม่สำคัญตรงนี้สำคัญมากนะคะเพราะว่าคนที่ใช้รถกับเราเนี่ย กดแน่นอนหรือว่าแค่จับก็เป็นรอยแล้วแล้วก็ไม่สามารถลบรอยออกได้ด้วย ตรงนี้ก็แนะนำให้ติดไปเลยนะคะเพราะว่าร้านเราใช้เครื่องตัดตามแบบตรงรุ่น 100% นะคะ อันนี้ติดรอบคันเลย ในส่วนของเคลือบเซรามิกเนี่ยเราก็เคลือบให้ทั้งหมดนะคะสีรถทั้งคันห้องเครื่องล้อแม็กกระจกเราเคลือบให้ทั้งหมดเลยและต่อมาฟิล์มใสกันรอยเนี่ยเราก็จะติดในส่วนของสีรถทั้งคันเหมือนกันและชิ้นสีดำด้านหน้านี้ไม่ต้องห่วงนะคะต่อให้มันจะไม่ใช่สีรถแต่เราติดให้ด้วย กระจังหน้าชิ้นสีดำเงานะคะเราติดให้ทั้งหมดเลยรวมถึงไฟด้านหน้านี้นะคะ โลโก้เราก็ติดให้ สำหรับคันนี้นะคะ budget ก็จะอยู่ที่ 70,000 บาทสำหรับใครที่สนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกันได้เลยตอนนี้จัดโปรโมชั่นส่วนลดและแถมอยู่ด้วยนะคะ แบบว่าคุ้ม มีการรับประกันก็คุ้มนะคะ คันนี้เราเคลือบเซรามิกไปแล้ว อ๋อยังไม่ใช่ขัดไปแล้วรอเคลือบเซรามิก สีจะแบบว่าสว่างมากตัดมาคันหนึ่งคันนี้เข้ามาพ่นกันสนิมนะคะแต่ว่า ไม่ได้เคลือบเซรามิก ให้ดูเลยคันนี้จะเป็น Toyota Fortuner GR เราไม่ได้โจมตีนะแต่ว่าเราให้ดูความแตกต่าง อันนี้ Toyota Fortuner GR แต่ว่าคันนู้นจะเป็น Legender ธรรมดา สีมันจะแตกต่างกัน รถที่มีการขัดเคลือบระเบิดขี้ไคลหรือว่าก่อนลงเคลือบเซรามิกเนี่ยรถจะมี ความสว่างและขาวกว่านั่นเองเพราะว่า Toyota จะเป็นสีที่ออกค่อนข้างเหลืองนิดหนึ่งนะคะถ้าขัดแพทก็รับประกันว่ากลับมาสวยใหม่แน่นอน แต่สำหรับคันนี้ก็เดี๋ยวลูกค้าจะเข้ามาวันหลังนั่นเอง ให้ดูความแตกต่างนะคะ คันต่อไปคันสุดท้ายเราไปดูกัน
สนใจทางเราก็ สามารถทักเข้ามาที่ inbox เพจ Facebook ค่ะ
สำหรับคันนี้ก็เป็นการลอกฟิล์มใสกันรอยนะคะติดไปบางจุดนั่นเอง เวลาลอกเนี่ยก็แนะนำใครที่ติดกับทางร้านเราไปเข้ามาให้กับทางร้านเราลอกนะคะอย่าไปลอกเองเพราะว่าวิธีการลอกฟิล์มใสกันรอยเนี่ยมันมีวิธีนะคะเพื่อไม่ให้ทิ้งกาวไม่ใช่ว่าไปดึงลอกเองหรือว่าติดร้านเราแล้วไปให้ร้านอื่นลอกอย่างเงี้ยมันอาจจะมีปัญหาได้นะคะอาจจะหลุดจากกันทางร้านเราได้แนะนำให้เข้ามาลอกกับทางร้านเรานั่นเองสีจะไม่หลุดแบบนี้เลยเพราะคันนี้ลอกแล้วสีไม่หลุดนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ตรงไหน ลอกไหม ไปดูกัน นี่ ไปใกล้ๆเลย สำหรับคันนี้นะคะก็ลอกฟิล์มใสกันรอยสีไม่หลุดนะคะ
ติดมาประมาณ3 ปีอะ
2-3 ปี มีการเคลือบเซรามิกก่อนด้วยนะคะสีรถก็ยังฉ่ำอยู่เลย แล้วก็มีการติดฟิล์มใสกันรอยด้วยวันนี้มาลอกนะคะ
เนี่ย ติดฟิล์มแล้ว โดนขูดมา
อ๋อโดนขูดมา
ฟิล์มหลุดนะคะแต่ว่าด้านในไม่เป็นอะไร
เรามาดูสี
เดี๋ยวลอกให้ดูเลย
คันนี้ก็จะใช้สมบุกสมบันนิดนึง ลอกฟิล์มนะคะลอกฟิล์ม ไปดูใกล้ๆเลยฟิล์มนะคะยังมีความใสอยู่เลยไม่แห้งกรอบนะคะ ตอนนี้เป็นฟิล์มเกรดอะไรคะ
PU ค่ะ
PU 3 ปีนะคะคันนี้ก็ติดมา3 ปี
ครบอายุการใช้งานพอดี
มาดูลอกกันว่า
โอ้
จะมีปัญหากับสีรถไหมนะคะ
คนติดเลย
นี่เลย ลอกแล้วนะคะตัวฟิล์มยังมีความยืดเหมือนเดิมเลย ขนาดรถสีดำที่ดูดความร้อนนะคะ สำหรับคันนี้ใช้หนักก็ติดไปเลยเต็มคัน แต่ถ้าใครไม่ค่อยใช้รถก็แนะนำเป็นเซ็ตครึ่งหัวด้านหน้าหรือแนวปะทะด้านหน้านะคะขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะคะ ให้ดู เรามาลุ้นตรงนี้กัน นี่ ตรงนี้ ถลอกไปแล้วนะคะ ลอกเลย ฟิล์มยังมีความยืดหยุ่นอยู่เลย
อืม3 ปีฟิล์มยังดีอยู่เลยอ่ะ
นี่ไม่เข้าสีด้วยนะคะ
นี่นะเป็นรูอย่างนี้เลย อันนี้ไม่ได้ มัน
เป็นเบ้า
ติดมันติดอันนี้
โอเค
ประมาณนี้
โอเคค่ะก็สำหรับใครที่สนใจนะคะสำหรับฟิล์มใสกันรอยตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นอยู่สามารถทักเข้ามาสอบถามกันในแชทได้เลยนะคะมีโปรโมชั่นทุกเซตตอนนี้จัดคิดเซตด้วยคุ้มแน่นอนสำหรับใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ